ประวัติศาสตร์ หวยไทย จากอดีตสู่ปัจจุบัน หวยเกิดขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช 2375 ยุคสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงข้าวยากหมากแพงคนไม่ยอมเอาเงินมาใช้แต่เก็บเงินไว้ใต้ดินแทนต่อมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยวิธีการก่อตั้งหวยจึงโปรดเกล้าให้พระศรีชัยบาล จีนหง ภายหลังเลื่อนยศเป็นพระยาศรีรีชัยบาล ตั้งโรงหวยขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้น คำว่า หวย ชื่อที่เรียกครั้งแรกสมัยก่อตั้งคือ หวยหวย แปลว่าชุมนุมดอกไม้ เพราะเริ่มแรกเขียนตัวหวยเป็นรูปดอกไม้ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นชื่อคนจีน โดยทำเป็นแผ่นป้ายเล็กๆจำนวน 34 ป้าย แล้วเขียนชื่อของผู้มีชื่อเสียงในสมัยโบราณเอาไว้บนป้ายให้แทงว่าจะออกเป็นชื่อใครถ้าทายถูกเจ้ามือจ่าย 30 ต่อ 1 ต่อมาเมื่อการพนันแพร่ระบาดสู่สังคมไทย จึงได้มีการออกหวยที่เป็นอักษรไทย ซึ่งใช้ตัวอักษร 36 ตัว จึงมีชื่อเรียกว่า หวยกขโดยโรงหวยเป็นของรัฐที่มีเอกชนเป็นผู้ได้รับสัมปทานดำเนินการทั้งนี้นายอากรหวยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น ขุนบาล หรือขุนบาล โดยรายได้จากอากรหวยมีเป็นจำนวนมากและได้กลายเป็นรายได้ที่สำคัญของรัฐ ต่อมาความต้องการที่จะเล่นหวยมีเพิ่มมากขึ้นกว่าที่รัฐจะจัดให้เล่นได้ จึงได้เกิดขุนบาลเถื่อนขึ้นทั่วประเทศในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริที่จะยกเลิกการเล่นพนัน แต่เนื่องจากอากรหวยเป็นรายได้ที่สำคัญ จึงได้ทรงยกเลิกอากรบ่อนเบี้ยก่อน และค่อยมีการยกเลิกอากรหวยในสมัยรัชกาลที่ 6 ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ได้มีการออกลอตเตอรี่ขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อหารายได้บำรุงการกุศล และได้มีการออกลอตเตอรี่ในวาระพิเศษอีกหลายครั้งโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อบำรุงสาธารณกุศลเช่นปรากฏข้อความบนหน้าหนังสือพิมพ์บางกอกตามฉบับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2461 ได้ลงประกาศผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่ 1 มีมูลค่ารางวัล 145,000 บาท จนกระทั่งรัฐบาลภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพุทธศักราช 2475 ได้ให้มีการออกลอตเตอรี่เป็นประจำ และในปีพุทธศักราช 2482 ได้มีการจัดตั้งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้มีการออกลอตเตอรี่เป็นประจำการเล่นหวย จึงได้เปลี่ยนมาใช้เลขท้ายของลอตเตอรี่เป็นการออกหวยแทนหวยกขแบบเดิม ต่อมาสลากกินแบ่งรัฐบาลคือลอตเตอรี่ชนิดหนึ่งในประเทศไทย ผู้ที่ต้องการจะขายต้องขออนุญาตจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนในปัจจุบันออกทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนยกเว้นวันที่ตรงกับวันขึ้นปีใหม่วันครูและวันแรงงานเป็นต้น ปัจจุบันสำนักงานจัดพิมพ์และจำหน่ายสลากงวดละไม่ต่ำกว่า 50 ชุด โดยชุดที่ 01 50 เป็นสลากธรรมดาชุดที่ 51 100 เป็นสลากการกุศล มีตัวเลข 000000 999999 เหมือนกันทุกชุด ปัจจุบันสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลัก ลอตเตอรี่ 6 L6 หรือเรียกกันว่าหวย L6 เริ่มขายมาตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2566 ในงวด 1 ตุลาคม แบ่งเป็นสลากใบ 80 ล้านฉบับ และสลากดิจิทัล 21 ล้านฉบับ โดยสลากใบมีลักษณะเหมือนกับสลากที่ขายอยู่ในปัจจุบันทุกประการรวมถึงพิมพ์ข้อความ L6 แบบใบลงบนสลากด้วยส่วนสลากดิจิทัลจะไม่มีการจัดพิมพ์แต่จะมีข้อมูลที่อยู่ในระบบดิจิทัลมีการพิมพ์ข้อความ L6 แบบดิจิทัลบนสลากและทำการซื้อขายผ่านแอปเป๋าตัง ในอดีตเงินรางวัลจะมีเงินรางวัลพิเศษหรือที่เรียกกันว่ารางวัลแจ็คพอตแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2558 ได้ยกเลิกรางวัลพิเศษไปแต่เพิ่มเงินรางวัลที่ 1 จาก 2 ล้านเป็น 3 ล้านบาท ต่อมาในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2558 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 4 รางวัลเปลี่ยนเป็นรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัลและรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล และในปีพุทธศักราช 2560 ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบสลากจาก 1 ใบมี 2 ฉบับคู่เป็นฉบับละ 1 ใบโดยยังจำหน่ายในราคาเดียวกับแบบ 1 ใบมี 2 ฉบับคู่ ปัจจุบันเงินรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดรางวัลที่ถูกรางวัลได้แก่ รางวัลที่ 1 มีจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 มีจำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 3 มีจำนวน 10 รางวัล รางวัลที่ 4 มีจำนวน 50 รางวัล รางวัลที่ 5 มีจำนวน 100 รางวัล รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มีจำนวน 2 รางวัล รางวัลเลขหน้า 3 ตัวมีจำนวน 2,000 รางวัล รางวัลเลขท้าย 3 ตัวมีจำนวน 2,000 รางวัล รางวัลเลขท้าย 2 ตัวมีจำนวน 10,000 รางวัล ปัจจุบันเงินที่ได้มาจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลจะนำเงินส่งรายได้แผ่นดิน23%จากรายได้การขายสลากกินแบ่งรัฐบาล จากข้อมูลปี 2560 สำนักงานสลากนำส่งรายได้แผ่นดิน 30,947.72 ล้านบาท ข้อมูลในปีเดียวกันนี้คนไทยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล 21.434 ล้านคนเฉลี่ย 9 งวดต่อปี และทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งที่พอเข้าใจได้ง่ายๆของการมีหวยตั้งแต่สมัยยุคอดีตจนถึงปัจจุบันหวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามจะชอบกันนะคะ